สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อจ้ากำลังที่ไปส่งเอ็มม่าจ้ายางลงมาลูก หิมะตกอีกแล้วกำลังสวยเลย ไปส่งลูกสาวแล้วไปโรงเรียนแล้วพี่เอ็มม่านะนึกว่ามันพอมันเอารถจอดไว้ลงรถแม่พี่น้อง เอารถข่อยไว้ข้างนอกแม่ พาเอ็มม่าไปรอรถไอไปรอแม่ในรถไออยู่ในโรงรถนะว่าสั้นเอ็มม่ายังว่าอยู่โรงรถพ่อไม่ใช่ของแม่ว่าสั้นมันออกมาประขาวจุนพูนพุ่นน่ะเข้ามาลูกเข้ามา8:05แล้วมึง โอ้โหมึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสตาร์ทรถไปก่อนเด้อให้มันอุ่น โอ้ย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 ไปส่งลูกก็ต้องมีกาแฟมันได้พี่น้องคอยนะ สตาร์ทรถไว้ก่อน โอ้ นะ ข้างหลังก็ต้องกวาดทำได้พี่น้อง คานออกไปกวาดหิมะอีกจังสีเอา คอย <laughs> ตกลงมาใส่ซะเนาะ คำมันบ่แข็งเขาก็เฮ็ดจังซี่ก็ได้พี่น้องเขาก็บ่ต้องอัน กวาดก็ได้โอ้เบิ่งมันสิตกสิรถข่อยว้ายเอ็มมานั่นเห็นบ่พี่น้อง <laughs> ว่าเป็นหยังดอกแล้วจังมากวาดว่า
เอ็มม่าอยากทำ
เอ็มมาก็อยากทำเหรอเอาทำ มันตกใส่อีหลาเด้อเอา มึงดู เอาล้อมมึงนู้นเร็วๆสิ นั่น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 โอ้ยอีหลาพันได้วัดดีเลยอีหลาวัดดีสักก่อนแล้วสิไปทางไหน
สวัสดีค่ะมาพบกับแม่เอ็มม่าอีกนะจ๊ะ
ไปแล้วจ้าไปส่งลูกสาวแล้ว เดี๋ยวเรืออาจจะให้เอมม่าถือกล้องให้ได้จ้าอยากให้เบิ่งอันวิวข้างทางเวลาไปส่งเอมม่าข้าง
ค่ะ
ถ่ายไปด้านข้างด้านหน้าแต่อย่าทำบ่อยหน้านานๆข้างนานๆก็ได้พูดเลยลูก
ไปโรงเรียนแล้ว
อย่าให้เห็นตรงนี้นะไม่สวย นะแม่ลืมคาดเข็มขัดแล้ว แม่คาด ลูกคาดเข็มขัดแล้วแม่เป็นลืมพี่น้อง อย่ามาเห็นตรงขับรถลูกไม่ต้องเอาหรอก ให้เห็นดูรถ ตรงนี้แหละพี่น้องไอ เวลาขั้นหิมาในหลายแม่เอมาต้องขับขึ้นไปเรื่อยเด้เพราะว่าขั้นมาจอดเห็นว่านี่มาจอดจังสีมันสีแบบไหลเลยจ้ะมันบ่ได้เลย เพราะว่าอย่างหิมะมันหลายมันกับบริชันแห้งแต่หิมะมันหลายคือขับแล้วตรงตะลูดขึ้นไปเลยได้ไหมเอ้ยสิฮอดโรงเรียนมันเอาไปลูกข่อยนานเห็นบ่มันต้องแบบว่า
ว้าว
น่ะ
สวยจัง
งามแต่ก็อันตรายขับรถจะโอ้ยรถลื่นเลย แม่เปิดหน้าต่างไหมล่ะ
น้ำมันจะหล่นใส่เอมม่า
พูดไปด้วยสิลูก
ชูนะ
สวยไหมคะแต่ขับรถลำบากอะไรก็พูดไปเก่งอยู่แล้วพูดไป ไอ้แม่ตอนขับรถไหมมึงบ่ได้ ขับรถ60ตรงนี้ไม่เร็วค่ะ60ที่จริงขับ70จ้ะแต่ว่ามันลื่นขับ60พอ ซาได้มามันนี่ช้าไป2 นาทีหรือเปล่าเอม่าอีก2 นาทีก็โรงเรียนกิ้งเลยเด้8:15โรงเรียนเอม่ากิ้งน่ะแต่นาฬิกามันต้องเลื่อนไปอีกชั่วโมงหนึ่งบ่ได้ปรับเวลารถ บ่ได้ปรับเวลา ในรถจ้ะ จริงครับรถจากบ้านถึงโรงเรียนเอม่า3 นาทีแค่นั้นจ้ะบ่ได้ไกลเลยแค่3 นาที แต่เอม่าใช้เวลาเดินประมาณเกือบ1 ชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมง เด็กน้อยเนาะยางกลับบ้านกับยางเล่นก็มูไปนั่นแหละ
ไม่ใช่มันเป็น4 นาทีไป
4 นาทีเหรอ ไม่ถ้าเราไม่ได้ติดหิมะตรงนั้นก็แค่3 นาทีลูก
ดูสิ
อ่ะสี่ค่ะ เพื่อนเอม่าโอ้มีเด็กนักเรียน2 คนยังไปไม่ถึงโรงเรียนเลย สายเหมือนเอม่าหรือเปล่าเนาะ
มันไม่ใช่เพื่อนเอมม่า
ไม่ใช่เพื่อนเหรอ
ไม่
ไม่ใช่เพื่อนแต่ก็โรงเรียนเดียวกัน เห็นรถบัสด้วยว่าเขามาส่งคนนะอันนี้ก็รถบัสมาส่งอันนักเรียนอยู่โรงเรียนเอมม่านี่แหละจ้ะเจ้าก็มาจอดส่งนักเรียนอยู่เนี่ยแหละ รถบัสฟรีไม่ได้เสียตังค์แต่ถ้าเด็กโรงเรียนอย่างวะ15 16 ปีขึ้นได้เสียบอกว่าได้เสียค่ะว่าคืออย่างพีเอสนี่ก็เสียเดือนแล้วละ420โคนจ้ะเดือนนึงนะ เดี๋ยวแม่จะไปเลี้ยวรถข้างหน้าเดี๋ยวไปอวยรถก่อนนะคะ อวยรถก่อนเดี๋ยวมาตรงรีบไปเลยมั้งแม่ว่าเนาะ เพราะว่า กลัวมันตรงนี้ จอดตรงนี้ก็ได้ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ย ซ้ำนี่ มาซ้ำนี่ก็เอากาแฟมาจิบนั่นดิพี่น้อง ติดกาแฟแล้วบ่แม่มาวะ เปิดหน้าต่าง ให้เพิ่นนั่งหน้าเพิ่นดีใจขนาดไม่เคยนั่งเลยแน่ๆแม่เพิ่นว่า เออบ่มีตำรวจดอกตอนเช้าก็เลยวางเสียมานั่งถือกล้องให้แม่เนาะที่จริงซื้อแนวติดกล้องตรงนี้เลยได้จ้ะมันลดซื้อแบบบอดีเนาะไปค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนี้ด้วย สวัสดีค่ะที่สวยลูกคนไทยอ่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่มารับเพิ่นหนาวมือเลยมือเขาปิดประตูรถให้แม่ด้วย เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยเวลาหิมะเอามาสิเห็นบ่ มันหนาวเข่าคอแล้วก็เข่าตาเข่าจมูกต้องยางถอยหลังเอ็มม่ายางถอยหลังสายแน่เอ็มม่ามันในตายครูตีก้นอย่างเงี้ยเลย ต้องยางถอยหลังนี่พี่น้องมันลมแห้งลมหิมะเห็นบ่บนแม่จะน่าจะมาทายให้บ้างไปเลยค่ะลูกวิ่งเลยวิ่งเลย
แม่ อันน่ะ แม่สงสาร
สงสารสิสงสารหนูอ่ะมันหนาวอ่ะแต่ก็จะตีดากแล้วเพราะมันช้าแล้วนี่ <laughs> แม่สงสารหนูไหมวะสัน มีคนถือกล้องให้ได้ตอนกลับ แต่ว่าก็บอกให้ถือดอกจ้าเพราะว่าให้เอม่าถือให้เบิ่งแล้ว เพราะว่าที่จริงบ้านแม่เอม่ากับโรงเรียนนี่3 นาทีนึงได้จ้าแต่ว่ามันไปติดตรงหิมะมันก็เลยเป็น4 นาทีที่เอม่าเถียงแม่ว่า4 นาทีนะแม่4 นาทีนะอะไรเนี้ย3 นาทีจ้ะวันไปติดหิมะตรงทางขึ้นต้องถอยหลังรถสองเทื่อปุ่น เลยจ้าโรงเรียนลูกประมาณนั้นสิแหละที่พากันมาเรียนตอนนั้นนะโอ้ยหิมะปลิวเขารถคอยพี่น้อง อันกระจกปัดรถทั้งหลังก็ปัดตลอดเด้พี่น้อง เพราะว่ามันหิมะเนาะมีเล็กน้อยก็ได้เขาก็ย่างไป หิมะ อันนี้เด็กน้อยใหญ่ใส่ป6 ป.7แล้วบออยู่นี่ฮอดป.7จ้ะแล้วก็สิไปเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งพอเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งจบแล้วก็ไปในเมือง แล้วแต่ไผสิเลือกเอาสาขาใดนั่นแหละจ้ะเรียนนั่น ไปแล้วเขาบ่มีหม้องจอดรถเขาสิเว้าให้บ่มีอีนี่มาถ่ายรูปเนี่ยบ่มีหม้องจอดรถเลยไปสิว่าเลยเนาะ พ่อแม่เขาเจ้าก็เร่งรีบคือกันเลยพี่น้องเอ้ยตอนเช้าคือกันกับบ้านเฮานั่นแหละ เร่งรีบมาถ่าย เร่งรีบมาส่งลูกไปโรงเรียนจะได้ไปเฮ็ดงานเขาเจ้าก็ได้ ไปแล้วจ้ากลับไปบ้านไปพ้อกันอยู่บ้านด้วยจ้าเด้อเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าให้บ่มีหม่องจองรถไปพ้อกันอยู่บ้านด้วยจ้ากับพิกกี้พิกกี้ยงลางผู้เดียวเด้ฟ้าเมื่อย่านลูกขามทางมา ถึงบ้านเลยเด้อจ้าเบิ่งพิงกี้เด้อพิงกี้ไปทางใด พิงกี้ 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 บ่ถามแม่แล้วบ่ไปเบิ่งทางระเบียงก่อนเด้อ หุ่นเห็นบ่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ยังอันเป็นน้ำน้อยๆอยู่บัดนี้มีแต่หิมะเด้อพี่น้อง เบิ่งดอกไม้แม่เอม่าเพิ่นเห็นบ่ไปเบิ่งก่อนเด้อดอกไม้ยังถ่ายรูปอันได้อันนั้นอยู่เบิ่งมือนี่รูปบัดนี้ <laughs> เห็นบ่มีดอกไม้สีม่วงเห็นว่านั้นแต่ว่าสีเหลืองบ่เห็นแล้วมันเตี้ย ดอกไม้อันนี้บ่ตายได้จ้ามันเป็นดอกไม้หน้าใบไม้ผลิพอหิมะออกไปแล้วมันก็บ่ตายจ้ะมันทนทานเพราะว่ามันเป็นดอกไม้หน้านี่นะจ้ะ เก็บแน่เลยเด้อข้างล่างบ้านแม่ไอ้มาเห็นบ่เปลี่ยนแน่เด้ <laughs> ขนาดเปลี่ยนเลยเด้นี่อย่าไปสนใจมันนะพี่น้องนะเราอยู่ในเฮือนหรอก เบิ่งแล้วลูกสาวเข้าไปเทิงๆบ่ งอนแม่บ่นี่ มีห้อยตีนบอกคือบ่มีว่ะหรือว่าห้อยตีนลงมาแล้วหิมะถมติ พิงกี้ เอาให้หนำใจเลยจ้าตกลงมาให้พอใจเลย นั่นไงวิกกี้อยู่ข้างบนอีหลีพี่น้องเห็นมันกันเท่าไปเห็นข้างล่างกันเท่าเปิดประตูไว้เพื่อจะขึ้นมาเองหรือว่าย่านเอียงสักอย่างก็ขึ้นมาให้ยาอันนี้แม่ลูกที่แรกคุณบกล้ามาหาเนี่ยย่านพอได้ยินเสียงแม่จำได้ แม่ใส่อีโมงกับผ้าพันคอเนาะเงินหกด้วยจ้า เพราะว่าตากผ้าในห้องรับแขกมาพิงกี้เข้าไป เออเข้าไปลูกในบ้านเพิ่นก็อยู่ข้างในไปเข้าไปแม่ต้องไปถอดรองเท้าตรง ทาง เดินเลยนะไม่งั้นมันเปียกตรงเนี้ย บ้านแม่เอ็มมาบ่มีห้องตากผ้าด้วยจ้ะเด้อ มันก็จะรกๆหน่อยจ้า ดอกไม้ซื้อมาบ่ทันได้ปลูกพวกเจ้าว่าข่อยเป็นบ้าบ่ ซื้อมาแล้วบ่ทันได้ปลูกพี่น้องเลย